แค่หายสงสัย สิ่งนี้มันคือสิ่งที่เฮาบ่ได้เฮ็ดนี่ครับ แล้วปรากฏว่ามีคนมากล่าวหาเฮานี่ เจ้าคิดจั่งใด
เฮ็ดบ่เฮ็ดมันก็พิสูจน์แหละค่ะ เพราะว่ามันว่าต้อง
พิสูจน์ข้อยก็บอกให้เจ้ามาพิสูจน์อยู่เฮือนแล้วครับ มาเบิ่งก่อน
ข้อยก็บ่ได้ไป ตำรวจเพิ่นก็บอกไป เพราะว่าอันเฮาว่ารถต้องสงสัย เพิ่นก็โทรมา
รถต้องสงสัยนี่ เฮาเป็นผู้เสียหายนี่ เฮามาเบิ่งรถเพิ่นก่อน เฮาน่ะมาเบิ่งรถผมก่อน อันนี้ให้ตำรวจเพิ่นใช้หมายเรียกมาให้หมู่ผมเข้าไปนี่ หมู่ผมเสียหายเด้ครับ
สิเสียหายหยังเนาะ เป็นหมายเรียกเข้ามาก็มาเบิ่งมาคุยกัน ถ้าบ่เป็นหยังก็กันแล้วกันไป
เจ้าคือบ่ขี่รถมานี่ รถหมู่ผมอยู่บ้านยาง เจ้าอยู่บ้านใด ยาย เจ้าอยู่บ้านใด อยู่โนนสัง
แค่โนนสังค่ะ
อยู่บ้านโสกแคนแม่นบ่ครับ
ค่ะ ค่ะ
เจ้าขี่รถมาแล้วมาเบิ่งก่อนครับ
เพิ่นโทรนัดแล้ว เพิ่นโทรมาว่าหั่น ข้อยก็บ่ได้อันนี้ เพิ่นโทรมาว่าหั่น เพิ่นเลยว่า
มันขึ้นอยู่กับเฮาครับ เพราะว่าเฮาเป็นผู้แจ้งความเขา ว่ารถผมนี่ ว่ารถหมู่ผมนี่ไปเฉี่ยวชน เจ้าเป็นผู้ยืนยันเขาเด้นี่ เจ้าหน้าที่เขาทำไปตามนั้นเด้นี่
อยู่ในสำนวนเนี่ย มีรถต้องสงสัย เขาบ่ได้ลงไปว่ารถคันนี้มาเฉี่ยวชนรถคันนี้แล้วหนีไป เจ้าเบิ่งสำนวนไป เจ้าอ่านไปบันทึกน่ะ เจ้าได้เบิ่งบ่
ผมบ่ได้ฮู้หยังเลยครับ
มันไม่ใช่ว่ารถคันนี้ชนแล้วหนีไป มีรถต้องสงสัยเพราะว่ามีรถคันนี้เข้าออก
สมมุติว่าจั่งซี้ เอายาย สมมุติว่าจั่งซี้ สมมุติว่ารถหมู่ผมอยู่ปัตตานีนี่สิ หมู่ผมขับรถมาแม่นบ่เนี่ย แล้วค่าเสียเวลา ค่าเสียหายหมู่ผมล่ะ
มันก็ต้องเป็นอีกกรณีหนึ่ง คันแบบนั้น เขาก็สิใช้สืบทางจังหวัดพุ้น เขาก็สิใช้สืบทางพุ้นไปเบิ่งไปตรวจซื่อ
แล้วบัดนี้ค่าเสียเวลาหมู่ผมผู้ใดสิออกนี่ คันหมู่ผมไปนี่
ข้อยก็เสียเวลาคือกัน ก็แค่สละเวลามาส่ำนั้นซื่อๆ
บ่ครับ มันบ่แม่น
เจ้าแฮ่งอยู่อำเภอเมือง เจ้าแฮ่งอยู่ใกล้โรงพักกว่าข้อย ข้อยแฮ่งไกล แล้วก็ข้อยก็เที่ยวไปหาหมอ รถข้อยก็ใช้งานคือกัน ข้อยก็บ่ได้ไป
เจ้าคิดแต่เรื่องเจ้า เจ้าคิดแต่เรื่องความสะดวกสบายของเจ้า เจ้าบ่คิดถึงความลำบากของหมู่ข้อยเลย หมู่ข้อยนี่อยู่ซื่อๆนี่บ่ได้เป็นอิหยังนี่ กลับสิได้มายุ่งกับเจ้านี่ เอา
กลับมาพิสูจน์เบิ่งก็แค่นั้น มันก็จบ มันบ่ได้ว่าต้องอันนี้
ก็แค่จบบ่
เจ้าสละเวลา เจ้าก็แสดงความว่า เออ เจ้าบ่ได้ผิด
ข้อยก็บอกแล้วดิว่าให้มาเบิ่ง เจ้าจั่งค่อยบ่ได้ให้มันไปยาวไปแหม ข้อยบอกว่าให้เจ้า เจ้าเป็นเจ้าโตแหม เจ้าเป็นเจ้าโตผู้เสียหายแหม ให้เจ้ามาเบิ่งก่อน เจ้าสิเห็นว่ามันบ่มี มันบ่มีฮอยเฉี่ยวชนรถเจ้าเลย
ไปเบิ่งบ่ ข้อยไปแจ้งไว้บ่ ข้อยก็บ่รู้ว่าบ้านอันนี้หมู่นี่มันอยู่ไส มันอยู่ทางใด เพราะว่าบ้านข้อยบ่ได้อยู่อำเภอเมือง บ่ได้อยู่ทางนั้น ข้อยก็บ่รู้ว่าสิไปแนวใด ข้อยก็อาศัยเพิ่นว่า เออ แจ้งความไว้เป็นรถต้องสงสัยว่าเห็นคันนี้บ่ ประมาณนี้ ให้เพิ่นออกไปสืบให้ซื่อๆ
พอสืบแล้วเขาบอกเจ้าแล้วแม่นบ่บัดนี้ เขาบอกเจ้าแล้ว เจ้าโตรถผู้เดือดร้อนคือผมเนี่ย บอกว่าให้เจ้าน่ะมาเบิ่งดูมันแม่นบ่ เออ คันมันบ่แม่น เจ้าก็แค่ยกเลิกไปคันนี้ บ่แม่นคันนี้ หมู่ผมก็สิได้สบายใจ แล้วก็หมู่เจ้าก็เฮ็ดงานอิหยังของหมู่เจ้าต่อไป หมู่ข่อยก็สิเฮ็ดงานของหมู่ข่อยต่อไป อันนี้ให้หมู่ข่อยได้ไปวุ่นวายกับเรื่องที่หมู่ข่อยบ่ได้เฮ็ดนี่ มันแม่นอยู่บ่บัดนี้ ผมสามารถเรียกร้องความเสียหายได้ ฟ้องหมิ่นประมาทได้
ก็เบิ่งกันล่ะ ก็ข่อยก็เดือดร้อนคือกัน ข่อยก็บ่ได้ไปปักปำเจ้า เพียงแต่ว่าให้เพิ่นเป็นผู้ประสานให้
มันปักปำแล้วรุ่นนี้ ถ้าให้หมู่ผมได้เข้าไปนะ
เอา เจ้าก็มาพิสูจน์เบิ่งตั๊วว่า อันนี้ให้ตำรวจมาเบิ่งตั๊ว
เจ้าบ่เข้าใจกฎหมายยาย เจ้าบ่เข้าใจกฎหมาย เจ้าบ่เข้าใจกฎหมาย
โอ๊ย ข่อยบ่ได้ชนเจ้าดอก ว่าซั่นจังซี่
บัดนี้ค่าเสียหายหมู่ข่อยล่ะบัดนี้ ค่าถูกกล่าวหาล่ะ ค่าเสียเวลาล่ะ สิ่งที่หมู่ข่อยบ่ได้ หมู่ข่อยอยู่ซื่อๆนี่ กลับมีเรื่องจังซี่เกิดขึ้นมานี่ สิให้หมู่ข่อยไปเรียกร้องเอาความเสียหายกับไผ คันบ่แม่นกับเจ้า
เจ้าสิมาเรียกร้องในกรณีหยัง
เอ้า ในกรณีกล่าวหาของเจ้านี่เด้
กล่าวหา ถ้ามันบ่ได้เชิงว่ากล่าวหาเด้ มันเป็นรถต้องสงสัย ข่อยถามตำรวจเบิดแล้ว มันบ่สามารถที่ว่าสิไปมาฟ้องอีหยังข่อยได้ดอก มันบ่แม่นกรณีว่าสิมาฟ้องเลย อยู่ไสเขาก็มีหมายเรียกเข้าไปเบิดล่ะ คนฆ่ากันตีกันเขาก็หมายเรียกเข้าไปเบิดแล้ว เขาก็มีพิสูจน์อันข้อเท็จจริงเบิดนั่นล่ะ
<laughs>
บ่แม่นว่าข่อยบ่รู้เรื่องอีหยัง
เจ้าสิเอิ้นเอาเอิ้นเอาเนาะ รถหมู่เจ้าเสียหายจักบาทรถเจ้า
เสียหายหยังก็บ่ทันประเมินตีราคาอยู่
เจ้ายังอยากได้ค่าเสียหายแม่นบ่ ค่าชนนี่ เฉี่ยวชนนี่ เจ้าอยากได้ค่าเสียหายแม่นบ่
เอา คันเป็นรถเจ้า คันถืกชนเจ้าอยากได้บ่
บัดนี้ค่าหมู่ข่อยเข้าไปล่ะ ค่าหมู่ข่อยเสียเวลากับสิ่งเหล่านี้ล่ะ เจ้าสิบ่ซ่อยบ่บัดนี้ คันบ่มีหยังน่ะ
เสียเวลากับสิ่งเหล่านี้หยังก็เอามาเบิ่งตั๊ว ก็เอามาพิสูจน์ตั๊ว
โอเคครับ เดี๋ยวผมสิเอารถเข้าไปมื้ออื่น คันบ่มีหยังข่อยสิร้องเรียนเจ้า
โอ้ย ร้องก็ร้องโลด จักสิร้องกรณีหยัง
กรณีค่าเสียหายนี่แหล้ว อย่างขี้ร้ายค่าน้ำมันก็ต้อง 500 ละไป ค่าข่อยไปนี่ ค่าเสียเวลาผมอีกชั่วโมงละ 2,500 ครับ
ข่อยก็เสียเวลาคักคือกัน ข่อยอยู่ใกล้ของเจ้า ไกลของเจ้า
ค่าเสียเวลาของเจ้า เจ้าเป็นผู้เสียหายอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
อ้าว พี่น้อง <coughs> บ่ยอมครับ ยายอันนี้ บานปลายครับ เรื่องราวบานปลายสำหรับเจ้าดีแม็กนะครับ ที่กำลังตกเป็นผู้ต้องหาในคดีชนแล้วหนีครับ ทั้งๆ ที่เราไม่ได้ชนครับ ไม่ได้ชน หลักฐานพยานนะครับ เขาก็ไม่มีนะครับ มีแค่กล้องวงจรปิดตอนออกเข้าโรงพยาบาลนะครับ ไม่มีภาพตอนชนตอนอะไรนะครับ ก็ยังจะยืนยันนะครับ มาเอารถเราไปเข้ารับการตรวจนะครับ พิสูจน์หลักฐานนะครับ ให้คุณตำรวจมาเอาวันนี้ครับผม ถึงผมสิอธิบายจนน้ำลายฟูมปาก ลาวก็บ่ยอมฟังครับ ยายอันนี้ ผมบอกให้ลาวมาเบิ่ง มาเบิ่งรถว่ามันมีฮอยชนรถเจ้าบ่ ให้มาเบิ่งก่อนจั่งค่อยเอารถเข้าไป เพราะว่าถ้าเอารถเข้าไปน่ะ มันมีค่าใช้จ่ายนะครับ มีค่าใช้จ่าย มีค่าเสียต่างๆ นะครับ ค่าเสียเวลา นู่นนี่นั่นนะครับ ของหมู่ผมนะครับ พอเอารถเข้าไป หมู่ผมก็ต้องเข้าไปนำ หมู่ผมก็ต้องเสียเวลาเบิดทั้งทีมงานนะครับ มื้อนี้ก็ต้องจอดเบิดครับเนี่ย รถหลายๆ คันเนี่ย จอดเบิดนะครับ นี่ ผมสิบอกให้ครับ ผมอธิบายสู่ลาวฟังแล้วครับ ว่าตำรวจสิมาเอามื้อนี้ เดี๋ยวผมสิอธิบายเป็นก๊อกสุดท้ายนะครับ ว่าฮอยพวกนี้นะครับ มันมีฮอยแต่เก่าแล้วนะครับ พวกนี้ ภาพพวกนี้นะครับ รถคันนี้นี่ ผมใช้งานตลอดนะครับ ผมมีภาพก่อนที่รถจะเอาไปช่วงสงกรานต์นะครับ ช่วงสงกรานต์ตอนที่รถมาสด้าคันนี้เสียนะครับ พัง ผมเอาคันนี้ไปเติมน้ำมัน ผมเอารถคันนี้ไปทำคลิปอยู่ครับ มีภาพหลักฐานเบิดครับนี่ ฮอยชนพวกนี้ เป็นฮอยเก่าเบิดครับ ช่วง มีภาพหลักฐานเบิดครับ นี่ ฮอยนี่ก็มีครับ แต่เก่านะครับ ฮอยเก่านี่มีเบิดครับ ยกเว้นแต่ฮอยนี่ฮอยเดียวนะครับ ฮอยนี่กับฮอยนี่ครับ เป็นฮอยที่เกิดขึ้นใหม่เมื่อวันที่ 20 กว่าที่ผ่านมานะครับ ยายลาวเปิดประตูไว้ มันถอยลงใส่นี่ครับ นี่ ตำตรงนี้ครับ นี่ นี่ยังมีฮอยสีอยู่นี่ครับ ตำตรงนี้ นี่ครับ นี่ เปิดประตูไว้แล้ววันนี้รถมันไหลครับ ตำนี้ นี่ นี่ครับ ฮอยสียังติดอยู่ครับ นี่ นี่ครับ ตำตรงนี้ อันนี้คือฮอยใหม่นะครับ พวกนี้มีฮอยเก่าเบิดแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวผมเปิดภาพให้เบิ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวผมเปิดภาพให้เบิ่ง นี่ครับ พวกนี้มีฮอยเบิดนะครับ มีฮอยเก่าเบิดนะครับ มื้อเกิดเหตุคือมื้อตาสิทธิ์นะครับ ลาวไปหาหมอครับ พาคนป่วยไปหาหมอนะครับ โรงพยาบาล เขาก็เลยเห็นนะครับ รถคันนี้นะครับ มื้อเกิดเหตุ อยู่ใกล้ๆ รถเขาที่ถูกชนนะครับ เขาเลยคิดว่ารถเฮาไปชนเขานะครับ เอา เดี๋ยวผมเปิดภาพให้เบิ่งครับ ยายนี่ลาวดื้อดึงอีหลี นี่ครับพี่น้อง ภาพนี้ครับผม เป็นภาพเมื่อตอนสงกรานต์นะครับ นี้นะครับ นี่
ส่งน้ำมันเราครับ รถส่งน้ำมันเราไม่อยู่ครับ ทีนี้ยังไงครับ ทีนี้ก็เอา
นี่ครับ
ดีแม็กแรงครับ
ช่วงสงกรานต์
ดีแม็กแรงครับ ไปซื้อน้ำมันครับ
นี่ครับรอยนี้รอยที่แก้มตรงนี้นะครับมีแล้วครับเห็นไหม
ในตลาด
นี่รอยตรงนี้นะครับเราเห็นแล้วมีแล้วใช่ไหม
ผู้ใดว่า อยู่บ้านซุปเปอร์ยาวนะครับ
เดี๋ยวดูรอยต่อไปนะครับ
มีรถ ยี่ห้อตลาดนี่ครับตลาดไป
นี่เป็นคลิปช่วง รถมิดมาสด้า BT 50 เสียนะครับนี่ตรงนี้ก็มีครับ
เดี๋ยวรุ่นไหนครับนี่เบิด
นี่ เห็นไหม ตรงนี้ก็มีแล้วนะครับ ตรงนี้ก็มีแล้วนะ
ครับ เป็นหนึ่งครับบอกมาว่า
ตรงด้านหลังนี่ครับตรงนี้
มีรถเยอะก็จริงแต่ว่าไม่มี
นี่ตรงบุบด้านหลังตรงนี้นะครับ บุบด้านหลังตรงนี้ มีหรือยัง นี่ มีแล้วครับนี่บุบด้านหลัง บุบด้านหลังนี่ก็มีแล้วนะครับ เราสิหาว่าบุบใดอีกนะครับบุบใดหมุมว่าท่านมี
ยี่ห้อตลาด ซื้อรถอะไรนะ
คลิปนี้คือตอนช่วงสงกรานต์นะครับ ช่วงสงกรานต์ ที่ รถ Mazda BT 50 รถส่งน้ำมันของผมนะครับมันเสียนะครับก็เลยเอาคันนี้ไป บรรทุกน้ำมันผมก็มีโอกาสพอดีได้ทำคลิปนะครับ ถึงได้มีหลักฐานนะครับเอาไว้ ว่ามันมีรอยตรงไหนบ้างนะครับ มีรอยเก่านะครับ
อันนี้
จะชัดเจนปานใดอีก
บอกว่ารถ แบรนด์รถตลาด ถามว่าพังไหมคันนี้ก็ผ่านการทำเครื่องมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ไม่อย่างนี้ครับ
มีเบิร์ดทุกห้อยครับพี่น้อง
ปั้นแล้วอ่ะ
มีหมดทุกรอย <laughs> ผมก็งงมากนะครับ ทั้งที่ผมยืนยันไปแล้วนะครับ ก็ยังจะ ดันทุลังนะครับดันทุลัง คือจะเอาผิดให้ได้ว่างั้นเถอะนะครับ จะเอาผิดให้ได้
ใส่อยู่น้ำบาท ใส่อยู่น้ำบาท
เราน่ะ ซึ่งเป็นคนที่
5 ปีแล้วอันนี้ครับ
ไม่ได้ทำอะไรเนี่ยครับอยู่ดีๆเราจะได้ไป กับเรื่องราวที่เราไม่ได้ทำอะไรแบบนี้เนี่ย ถ้าเป็นคุณคุณจะยอมไหม คุณจะยอม แบบไหนครับผมแบบไหนนะพี่น้อง นี่เป็นคลิปตอนหลังตอนช่วงสงกรานต์นะครับ นี่ เดี๋ยวผมให้ดู ว่าวันที่ลงคลิปวันนี้เนี่ยวันที่เท่าไหร่นะครับ ผมเป็นยูทูบเบอร์นะพี่น้อง ก็คือรถทุกคันที่อยู่ในนี่ครับ ในบ้านผมเนี่ย ก็คือผมจะลงคลิปไว้หมดทุกคันนะครับ เนี่ย เห็นไหม 6 เดือนที่แล้วครับ นี่ เห็นไหม 6 เดือนที่แล้วนะครับ คลิปนี้ครับ ชื่อคลิปว่ารถยี่ห้อตลาด มันไม่พัง ยี่ห้อดัง มันไม่เสีย เป็นเหรอ นี่ครับ สาเหตุที่ได้ถ่ายคลิปนี้นะครับ เพราะว่ารถแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ตลาดนะ อีซูซุนะครับ ส่วน Mazda BT 50 นะ เป็นแบรนด์ที่รองลงมานะครับ ช่วงนั้นรถพังนะครับ เครื่องพัง คนก็เลยมาคอมเมนต์บอกว่ารถยี่ห้อตลาดเนี่ย มันค่าซ่อมอะไรมันถูกอะไรอย่างนี้ครับผม ผมก็เลยอธิบายไปว่า แบรนด์ตลาดถ้าคุณไปเข้าศูนย์มันก็แพงเหมือนกันครับผม ถ้าเป็นของจริง เอา วันนี้ตำรวจจะมานะครับ ตำรวจจะมาเอา มีรอยที่เกิดใหม่ก็มีแค่รอยนี้ครับผมเนี่ย รอยนี้กับรอยนี้นะครับ ซึ่งผมก็ยืนยันแล้วนะครับว่ามันถอยมาชนตรงนี้นะครับ เนี่ย มีรอยสียังเห็นครับ ชัดๆ นะครับ ตรงนี้ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่ครับ มีร่องรอยนะครับ มีร่องรอย มีหลักฐาน รอยของเราทุกรอยเรามีหลักฐานหมดนะครับ มีหลักฐานหมด มี นี่ครับ สีครับ สียังเปื้อนครับเนี่ย เปื้อนเลยครับ อ้าว เราเสียวยังอีก ที่แน่ๆ ครับผม วันนี้ถ้าจะมีการเอารถผมไปตรวจนะครับ ต้องมีคนเสียค่าใช้จ่ายนะครับ ต้องมีคนเสียค่าใช้จ่ายในค่าเสียเวลาของพวกผมนะครับ แล้วก็ต้องมีคนเสียนะครับ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ ที่เราจะโดนนะครับ